สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามตัวเลขความฝันกับคุณพ่อตาบเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนที่สิไปติดตามตัวเลขความฝันกับคุณพ่อตาบ สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะเด้อค่ะ คุณพ่อตาเพิ่นว่าเพิ่นฝันแรกเนาะค่ะที่เพิ่นฝันแล้วก็เป็นคลิปแรกของเพิ่นนำค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อตาเพิ่นฝันว่า เขาจ้างเพิ่นไปขุดสางเนาะค่ะ ไปขุดสาง ขุดลงไปแบบเลิก แล้วเขาก็สั่งเพิ่นว่า ขุดลงไปให้มันได้เท่านี้เมตรเนาะค่ะ เขาบอกว่าให้ได้เท่านี้เมตรพอขุดลงไปหอดกำหนดที่เขาตั้งไว้แล้วว่าจักเมตรแล้ว ก็มีงัวเนาะค่ะ มีงัวตัวสีแดงตัวบักใหญ่เพิ่นว่า แล่นผ่านหน้างานเพิ่นไปค่ะ แล้วก็มี ผู้เฒ่า มีผู้เฒ่าพร้อมมาฮ้องบอกเพิ่นเนาะค่ะ มาฮ้องบอกจำนวนตัวเลขเพิ่นค่ะ แล้วเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะ สาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชม รับฟังความฝันของพ่อตาพร้อมๆกันกับสาวนิ้งเลยค่ะ ตอนนี้พ่อตาเพิ่นก็ได้นั่งทาอยู่ยังบ้านของเพิ่นเนาะค่ะ เพื่อที่สิเว้าความฝันให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง ไปค่ะ ไปฟังความฝันของพ่อตาพร้อมๆกับสาวนิ้งเลยค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อตาบค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ครับพ่อตาครับ สวัสดีครัับ
บ
ค่ะมื้อนี้ทางทีมงานเนาะค่ะ ได้ยินว่า
แมน
คุณพ่อฝันดีว่าสั่นฝันต่อวีกต่องวด ก็เลยมาติดตามเนาะคุณพ่อเนาะเลยมาติดตามคุณพ่อแต่ว่า
แมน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 
บ่ทันเคยมาติดตามคุณพ่อจักเทื่อ
เออ
ค่ะ เพราะว่าคุณพ่อนี่เป็นคนที่ฝันยากเนาะค่ะเนาะยากฝันค่ะ
แมนฝันอย่าง
ค่ะมื้อนี้ทีมงานมาติดตามคุณพ่อคุณพ่อเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเลยค่ะว่าฝันจังใดแน่
เออมันก็ พ่อกับฝันแล้วบ่นั้นก็ไปหน้าไปอำพืชลงเตาไปเผาถ่าน
ค่ะ
ครับ
เออก็เผาถ่านบาดนี้ก็นี่ละหลังหลังต่อต่อจากเหล็กออกมือหนึ่งหรือสองมือนี่ล่ะ
ครับต่อหมวดต่อบี
ค่ะ
เออต่องวดต่อบีกนั่นล่ะ
กเนาะครับเนาะ ครับ
ไปคนเดียวไปเผาถ่านบาดนี้กลางคืนมากมานอนฝันประมาณเที่ยงคืนหรือหลังเที่ยงคืนนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ฝันว่าเขาเขาให้ไปขุดสร้างนี่ไปบ่มีหมู่หรอกไปคนเดียว
พุทธสร้าง
ขุดขุดสร้าง
ครับ
สร้างนี่สร้างใหญ่ขุดลงไปเลิกเลิก
ค่ะ
เลิกแต่ว่าน้ำก็บ่ออกน้ำก็บ่มีหยังดอกแต่ว่าบัดขุดไปแล้วบัดนี้ขึ้นมามันเมื่อยเขาก็เอาอีกเอาอีกมันบ่ทันฮอดบ่ทันถึง
ครับ
เขาให้มันครบสิบเจ็ดเมตรเลย
อืม
อืมสิบเจ็ดเมตร
มีคนเฒ่ามาบอกอยู่ด้านหลังเลยแงกไปอ้าว
ครับ
แม่นอยู่บ่แม่นอยู่เอาลงอีกให้มันฮอดสิบเจ็ดเมตรแล้วว่าจังค่อยเศร้าแล้วว่า
ครับ
ผู้เฒ่าเอิ้นบอกบ่คะ
เออผู้เฒ่าเอิ้นบอกอยู่ด้านหลัง
ว่าให้ให้มันเลิกฮอดสิบเจ็ดเมตร
เออเอาลงอีกเอาลงอีกแล้วว่าเอาลงอีกให้มันครบสิบเจ็ดเมตรแล้วว่า
ค่ะ
เออบานนี้บานก็เลยขุดลงไปอีกครับได้สิบเจ็ดเมตร
ค่ะ
พอขุดไปขุดมาบานนี้ก็แงกหน้ามาผัดเห็นงัวนี่ย่างผ่านแลนผ่านมางัวแดงงัวทึกหมด ตัวเดียวว่ะห่วย
จัก โอ้ตัวเดียวเนาะค่ะ
เออมันมามันมามันมันก็ผ่านมาในหน้างานหม้องที่เราทำงานนั่นล่ะ
ค่ะ
เออแต่ว่าสร้างกันหน่วยใหญ่หน่วยงามขุดลงไปแล้วมันก็ครบสิบเจ็ดเมตร
ครับ
ค่ะ
พอเพิ่นยังผู้เฒ่าเขาสั่งว่าให้มันครบสิบเจ็ดเมตรเด้อขุดลงให้มันถึงสิบเจ็ดเมตรเด้อว่าซั่น
ค่ะ
บาดพวกขุดแล้วบาดนี้มันก็เห็นงัวแล่นผ่านบาดมันก็เลย ผมคิดว่าก็ดีใจแน่มันถึงกำหนดกฎเกณฑ์นะบาดนี้ก็
ครับ
ค่ะ
มันก็เลยเมื่อยหลายก็เลยว่ามันถึงอาสิบเจ็ดเมตรแล้วก็เลยขึ้นมากก็เลยพอดีสะดุ้งก็เลยตื่นเลยหูเมื่อ
อืม
อืม ครับ
หูเมื่อมากกับคอนขางมันใกล้สิใกล้สว่างแล้วใกล้สิแจ้งแล้ว
ครับ
ค่ะ
โอ้ยผมว่าแบบขนลุกเบิดบานตายว่ะ
ค่ะ
กูไปเผาถ่านมันคือฝันงามแท้เด้สันดอกเกิดมาบ่เคยฝันจักเทื่อสันดอก
ครับ ครับ
ค่ะ
คันฝันแนวนี่ห่วยถ้าพ่อแต่แม่เฮาว่าสางมันน้ำสี
ครับ
ค่ะ
เออสางมันน้ำสี บาดนี้อีตัวข้างล่างมันข้างล่างนี่มันสิบเจ็ดเนี่ยมันมันลงต่ำนี่มันก็น่าสิเป็นสิบเจ็ด
ครับ
ค่ะ
หรือสิเป็นเลขล่างบ่คำว่าลงล่างนี่แหม่
ครับ
ค่ะ
ครับ
เออบาดนี้อีกข้างบนนี่หัวมันแล่นผ่านวนไปวนมานี่
ครับ
หัวมันก็สี่สามก็สี่
ครับ
ค่ะ
หรือมันสิศูนย์สี่สี่หรือว่าสี่ศูนย์สี่หรือหยังสักอย่าง
ครับ
หัวมานอนบ่หลับบัดนี้
อ๋อ ค่ะ
เทิงดีใจเทิงอ่าตื่นเต้นหยังทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะก็เลยภูมิใจหลายก็เลยว่าบ้า
ค่ะ
ทีมงานเพิ่นบ่มาหัวตาฝายอันคุณพ่อในบ่คือเจ้าคนใหญ่แต่ขอทำเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นซอยเหลือในเด้อว่าแต่ต่อ
ค่ะ
เลยหูเมื่อบาดเลยนอนบ่หลับเลยบาดเลยหูเมื่อเลย
อืม
อืม ตื่นเต้นแรง
ในความฝันนั่นก็ตื่นเต้นแม่นบ่คะ
ตื่นเต้นดีอกดีใจมันบ่พอเกิดมานี่มันหลายปีจนเฒ่าหัวงอกบ่เคยฝันจักเทื่อ
อืมในในความในความฝันของคุณพ่อก็คือว่า
เออ
คุณพ่อก็ว่าคุณพ่อฝัน
ฝันฝัน
แต่ว่า ก็มาตื่นอีกเทื่อก็คือฝันอีกเทื่อ
เออแล้วก็นอนบ่หลับเลยบาดนี้ยามได้กับตาเลยงัวน่ะแดงจึงคืงแลนวนไปวนมา
อืม
ครับ
งัวเถิก เออมีผู้เฒ่าอยู่ด้านหลังน่ะเพิ่นสั่งให้ขุดขุดลงไปเราว่าให้มันครบสิบเจ็ดเมตรเราว่า
อืม
ครับ
กระทั่งที่ขุดแล้วมันก็เมื่อยว่าสิเศร้าแล้วก็ให้ผู้ไม่ขุดอีหยังได้เลิกสิบเจ็ดเมตร
ครับ
ค่ะ
อ่าก็สิบเจ็ดเมตรมันก็เลขล่างเท่านั้นแล้วสิบเจ็ดนี่นึกในใจน่ะ
ค่ะ
ลงสร้างเนาะครับเนาะ สร้างก็ลงเนาะครับ
ลง
ค่ะ
เนาะ
นั่นมันลงล่าง
ครับ
มันลงล่างมันก็สิบเจ็ดมันก็ตกเป็น
สิบเจ็ดนี่ก็เอาลงล่างบ่คะคุณพ่อ
ลงล่างแล้วลงล่าง
ค่ะ
ลงล่างคักๆเลย
ค่ะ บาดนี้ถ้าบนเนี่ยคะสามโตวคุณพ่อมักตัวใด
บนนี่บนนี่สามโตนี่คาดว่าคันคือในอนิฐานนำเพิ่นนั่น งัวมันแลนวนผู้เฒ่ามันส่งงัวมาให้แลนวน
ครับ
ค่ะ
งัวมันก็สี่
ครับ
ค่ะ
เออสามก็ศูนย์
ครับ
ค่ะ
หรือจะเป็นศูนย์สี่สี่หรือจะเป็นสี่ศูนย์สี่
อ๋อ
นี่ล่ะ
ศูนย์สี่สี่หรือสิเป็นสี่
ศูนย์สี่สี่
ศูนย์สี่สี่
สี่ศูนย์ก็ได้เนาะค่ะเนาะ
เออสี่ศูนย์ศูนย์สี่แต่สองโต
ค่ะตัดไปตัดมา
สร้างก็สี่
เออพอมัน
เนาะค่ะ
งัวก็
งัวมันก็น้ำสี่สามก็สี่
งัวก็น้ำสี่
มันก็แป้ง่ายอยู่แล้ว
ครับสี่สี่
ค่ะ
เออมันก็บ่หลายหลุมนี่หว่า
เนาะครับเนาะ
ศูนย์สี่สี่
แล้วผู้เฒ่าที่มาเอิ้นบอกนี่ล่ะครับ
เออ เออผู้เฒ่านี่ก็มาเอิ้นบ่นี่ก็ผู้เฒ่านี่ก็ถือว่าผู้เฒ่าก็น้ำเก่า
ครับ
ก็หรือว่าเก้าสี่
เก้าสี่
เก้าสี่ศูนย์ ถ้าจะเอาไปจากสองหลุม
ครับ
สองดวงกะ
เก้าสี่ศูนย์หรือเก้าศูนย์สี่
ครับ สร้างกับตีตี
หรือว่าสี่สี่ศูนย์ก็ได้
อืม ค่ะ สามตัว
มันก็สองหลุม
คุณพ่อให้มาจังสี่เนาะค่ะ
เออสามโตแม่แม่
สามตัวลา
สาม
สองตัวล่ะคะคุณพ่อ
สองตัวล่างนี่ก็สองตัวล่างก็สิบเจ็ด
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดอย่างเดียว
ค่ะ สิบเจ็ด
อืมเพราะว่าลงลงสร้างเนาะครับ
บาทนี้ก็สามสามตัวบนนี่ก็หนึ่งเก้า อ่าเก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์
เออแล้วก็สองกับสี่ศูนย์สี่
สี่ศูนย์สี่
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 เก้าสี่ศูนย์
เออ
สี่ศูนย์สี่
นี่แหละมีสองหลุมสำหรับเลขบน
ล่างสิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
ล่างสิบเจ็ด
ครับ
รวมแล้วเป็นสามหลุม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เออสามหลุมแล้ว
ตัวนี้
เขาก็พูด
คุณพ่อมากเนาะค่ะเนาะ
แม่นมาก พอเกิดมาเนี่ยก็หลายปีจนหัวงอกบ่เคยฝันจักเถื่อ
ค่ะ
อืมแสดงว่า
อื
คุณพ่อนี่เป็นฝันแรก
ม
ฝันครั้งแรกเลยล่ะวันจ้ะ
แล้วก็เป็นคลิปแรก
อืม
คลิปแรก
แสดงว่า
อืม
ในอ่าน มันกับปีที่มันก็หลายเดือนผ่านมาแล้วมันก็
ครับ
สื่อจะได้ก็บ่ถือเลยเอาลูกไปให้ไปหน้าหากินหาอยากเผาทุงพระราชก็ขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นไหววนเบิ่งยังนา
ครับ ครับ
ค่ะ
ขอแต่แม่เจ้านะแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทาง
ครับ
เออเพิ่นก็เลยมาฝันว่าจ้ะฝันมันก็เลยอุ้ยนอนก็บ่หลับถึกหลับถึง
อื มค่ะ
ดีใจหลาย
ตื่น
ขอ
เนาะครับเนาะ
ดีใจหลายตื่นเต้นเลยล่ะ
ให้โชคให้มานเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
บ่แน่ครับบ่แน่ครับ
ขอให้โชคให้มานค่ะ
เออ
เลขของคุณพ่ออาจจะมารางวัลที่หนึ่งเต็มๆครับงวดนี้เพราะว่าคุณพ่อ
แม่น
เพิ่นบ่เคยฝันจักเทื่อครับท่านผู้ชม
บ่เคยฝันจักเทื่อ
ครับนี่เป็น
แล้วก็เป็นคลิป
ที่ผ่าน
ฝันแรกของเพิ่น
แรกเนาะค่ะ
เออที่ผ่านมามันจะมันสุยไปสุยมาเสียดปัดเสียดปัด
เนาะครับเนาะ ครับ
ซื้อจะได้ก็เบิดลอยคูดลอยกับบางมาเจ้าเงินเพิ่นก็สุยปัดสุยปัดเพื่อนขายทานก็เบิดอันพอนี่ก็รู้ลำบากกากำ
ครับ ครับ อืม ครับผมครับ
เออหาเงินเลี้ยงหลานก็เลยไป
ค่ะ
ครับผม
เผาทานก็ขอน้ำเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็เลยมาฝันสิล่ะ
ครับผม
อ
ครับผมืงวดนี้
เลข
มค่ะ
อย่าลืมเนาะครับเนาะรางวัลที่หนึ่ง
ล่างนี่สองโต เออ
ลอตเตอรี่จัก จักใบเนาะครับ
แม่น
ติดไว้
แม่น
อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งกับคุณพ่อเนาะครับเนาะ
เออ
เพราะว่างวดนี้คุณพ่อ
คือคือสองตัวล่างนั่นสิบเจ็ดนี่ล่ะ
ครับ
เออง่ายๆบัดบัดสามสามตัวบนมันจะมีสองหลุม
ค่ะ
ครับ
หลุมแรกก็เก้าอ่าเก้าสี่ศูนย์
ครับ
ค่ะ
หลุมสองนี่ก็ สี่ศูนย์สี่หรือว่าสี่สี่ศูนย์หรือสี่สี่สี่ยังนี่ล่ะ
ค่ะตัดกันได้เนาะ
ครับกลับไปกลับมาเนาะครับเนาะ
เออมันกลับไปกลับมา
ค่ะเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะ
แล้วหลังก็เป็นสามหลุมเสร็จกันสามหลุม
ครับ
ค่ะ
เอง
คุณพ่อให้มาสามหลุมเนาะค่ะท่าน
สามหลุม
ครับผมครับ
ผู้ชมค่ะ
แมน
เทื่อได้โชคใหญ่ได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อเนาะค่ะ คุณพ่อตาเพิ่น
เออ
ครับ
เออ
ฝันค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่บ่ฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม
นั่นล่ะ
และเพิ่นฝันครั้งนี้เป็นครั้งแรกเพิ่นว่า
แมน ครั้งแรกในชีวิต
แล้วก็
เออ
แล้วก็คุณพ่อนี่เพิ่นก็เป็นคลิปแรกของเพิ่นเนาะค่ะ
คลิปแรก
ที่ทางทีมงานได้มา
เออ
ถ่ายตัวเลขความฝัน
แมน อยู่ในตำบลอยู่ในตำบลย่างไงคลิปแรก
กับคุณพ่อเนาะค่ะเนาะ
ครับ
กับฝันครั้งแรกในชีวิตเลยล่ะ
ค่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิตคุณพ่อว่าแล้วก็เป็นคลิปแรกในชีวิตบ่แน่เนาะค่ะเจ้าที่เจ้าทางอาจสิให้โชคคุณพ่อ
แมน เออ แมน
ได้ มีกินมีใช้เนาะค่ะ คุณพ่อเนาะ
เออมีกินมีใส่ให้ร่ำให้รวยบ่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
คุณพ่อลำบากค่ะคุณพ่อเพิ่นลำบากเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกเนาะค่ะเนาะ
ลำบากกากรรมหาเช้ากินค่ำ แม่น
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ก็บ่มีหยังดอกซ้ำนี่ล่ะอันเออมีมันก็มีซ้ำนี่ล่ะเออ
ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะทางทีมงานก็ขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะ ที่คุณพ่อบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
แม่น แม่นแม่น
เป็นคลิปแรก ความฝันแรกคุณพ่อก็
<laughs> ถือว่าเออโปรดภัยลูกหลานเออญาติบ้านเมือง
เว้า สู่ท่านผู้ชม
แม่น
ทางบ้านได้รับชมรับฟังค่ะ
เออรับชมรับฟัง
ขอให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเนาะค่ะเนาะ
แม่นเออสาธุสาธุ
ขอให้คลิปของคุณพ่อปังปังปังเนาะค่ะเนาะร่ำรวยค่ะ
เออ เออให้มันโชคให้ร่ำให้รวยสาธุ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คร
ครับขอบคุณ
คุณพ่อขอบคุณ
ับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
คุณพ่อตา
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของพ่อตาบเนาะค่ะเนาะเลขสามโตวที่เพื่อนให้มาค่ะเก้าสี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์ สี่สี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์เลขสองโตวค่ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมักตัวใดชอบตัวใดก็เอาตัวนั้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าพ่อตาเพิ่นให้มาแค่สามหลุมค่ะ เพิ่นว่าเอาไปตัดเอาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าในรอบกำลังฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นกำลังฝันย่ำเนาะค่ะเพิ่นกำลังฝันเพิ่นบ่เคยฝันจักเทื่อเพิ่นว่า แล้วก็เป็นคลิปแรกของเพิ่นนำค่ะท่านผู้ชมเทื่อได้โชคใหญ่ได้รางวัลใหญ่นำพ่อตาบเนาะค่ะ ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิงค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สวัสดีค่ะ